ถ้าร้อยห้าสิบท่วมหัวแล้วเนี่ย
ค่ะ ผลกระทบจากน้ำเนาะค่ะเหตุให้ประชาชนเฮาเดือดร้อนยิ่งชาวนาที่อยู่ในละแวกเขื่อนอุบลรัตน์เฮานี่ได้รับผลกระทบเต็มที่เลย น้ำมาอย่างรวดเร็วเกี่ยวข้าวนำก็บ่ทัน
ก็อยากให้อันมาเลี้ยวแลนั่นราษฎรจังซี่ละลำบากความลำบากของอันราษฎรก็จังซี่ละจ้า
เกี่ยวข้าวน้ำท่วม
เกี่ยวข้าวน้ำท่วมซอยกันจังซี่ละเลี้ยตนกัน
เพราะว่าราคาข้าวมันต่ำมันบ่สามารถที่จะจ้างแรงงานได้อะค่ะ
โลละห้าบาทนึงเว้ย
หาจะที่ที่บ่เป็นสามหมื่น
เจ้
ก็เสียดายเขาละ เขากำลังงามกำลังสิได้เกี่ยว คันแม่นธรรมดาก็ สิได้เงินพอได้ใช้อยู่ อันนี้ลำบาก เกี่ยวก็ลำบาก เอายาก เอาก็บ่ได้พ่อสำได้เอาไปกินนี่เสีย มันน้อย น้ำท่วมไว้โพดเอาบ่ทัน อาจจะฝากให้รัฐบาลนั่นละดูแลชาวนาบางแนมันท่วม ราคาเขากับราคาปุ๋ยมันบ่คือกัน ปุ๋ยมันแพง สอบหนึ่งก็เจ็ดร้อยแปดร้อยบัดเขาบ่ ถึงสอบละสามร้อยซ้ำ ก็จังซี่ละความลำบาก เอาขึ้นมาไว้สูงปานใดยังนำมาท่วมอยู่ <laughs> เก็บแล้วเก็บอีก <laughs> คุณค่าของเขาแล้ววะ
อยากให้สู้สู้ส่ำนั้นล่ะครับผม สู้ต่อไปครับ สู้ๆเด้อพี่น้อง